โปรแกรมปลุกพลังจิตด้วยตัวคุณเองทุกเช้า เพื่อสร้างพลังบวก สร้างแรงงานบวกให้กับตัวเราเองทุกเช้า เพื่อให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง และตั้งมั่นอยู่ในความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันทำได้ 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 ฉันโชคดีที่สุด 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 ฉันขายดีที่สุด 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 ฉันเก่งที่สุด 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 ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ เพื่อส่งให้ฉันไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเสมอ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน เพื่อส่งไปฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเป็นเจ้านายแห่งชีวิตของฉันเอง ฉันสร้างฐานและเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับชีวิตของฉันเอง ฉันรักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันเป็นคนที่ศักยภาพสูงสุด ฉันเป็นคนที่มีศักยภาพสูงสุด ฉันไร้ขีดจำกัด ฉันไร้ขีดจำกัด ฉันมีศักยภาพสูงที่สุด ฉันมีศักยภาพสูงที่สุด ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันเป็นคนลงมือทำทันที ฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ ฉันมีพลังเต็มเปี่ยม ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันเป็นคนเก่งหลายภาษา ฉันเป็นคนเก่งหลายภาษา ฉันมีความรู้รอบด้าน ฉันมีความรู้รอบด้าน ฉันมีความสุขทุกๆวัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ฉันยอดเยี่ยม ฉันยอดเยี่ยม ฉันลงมือทำทันที ฉันลงมือทำทันที ฉันรักตัวฉัน ฉันรักตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันโชคดีที่สุด ฉันโชคดีที่สุด ฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆ วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้น ฉันร่ำรวยรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ ฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันเป็นคนมีความสามารถ ฉันรักการเรียนรู้ ฉันรักการเรียนรู้ ฉันจะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันจะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันให้เกียรติกับตัวเอง ฉันให้เกียรติกับผู้อื่น ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ให้ที่ดีเยี่ยม ฉันมีความสุข ฉันเรียนรู้กับชีวิตตัวเอง ฉันไม่ต้องเหมือนใคร เพราะฉันคือคนที่ฉันภูมิใจ ฉันภูมิใจในตัวฉัน ฉันศรัทธาในตัวฉัน ฉันรักตัวฉัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันเป็นที่สุด ที่ให้ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณลมหายใจของฉันที่เป็นที่สุด ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันมี ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันใช้อย่างไม่จำกัด และอุดมสมบูรณ์เป็นที่สุด ขอบคุณหัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ขอบคุณชีวิตของฉันที่ตื่นมาเจอแต่ความโชคดี ขอบคุณบ้านที่เป็นสุขของฉัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉัน ขอบคุณผู้คนที่อยู่รอบข้างฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีวันนี้ เพราะการยืนหยัดของฉัน ขอบคุณวันนี้ ฉันได้รับอาหารดีๆ ได้มีประโยชน์ต่อร่างกาย ฉันได้เจอผู้คนดีๆ ฉันได้เจอความรู้ดีๆ ขอบคุณที่ฉันมีครูดี ขอบคุณรอยยิ้มทุกรอยยิ้มที่มีให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณรอยยิ้มของฉัน ขอบคุณโทรศัพท์ของฉัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์ของฉันที่ทำให้ฉันสร้างรายได้ได้แบบง่ายๆสบายๆ ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ทำให้ฉันสร้างรายได้แบบไม่จำกัด ขอบคุณครูทางจิตวิญญาณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความรู้ที่ใช่สำหรับฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันได้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉันตลอดเวลา ฉันมีความสุข ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยแล้วจริงๆ ขอบคุณมหาเศรษฐีทั่วโลกทุกคนต่างหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ฉัน ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆสบายๆ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดบวกเสมอ ขอบคุณที่ฉันคิดบวกตลอดเวลา ฉันคือคนพิเศษ ฉันคือคนมั่งคั่ง ทุกๆวันของฉันคือปาฏิหาริย์ ฉันมีความ